โอเคครับเต็มแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูตอนออกไร่กันเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บอ้อยข้างๆออก
อ๋อกินในแก้วตึ๊ด
นี่ก็อยู่ประมาณที่สิบถึงสิบสองตันครับ เพราะว่าแถวนี้ใส่เยอะมาก
ยังเป็น
ฮะ
โม
สูบยางเหรอฮะ
ไปไปดูแม่ไม้
ไปดูไม่ไหม้ไม่ไหม้ที่ไหน
แม่ไม้ดู
อ๋อ ไม่มีสาวไม่ลูกอ่อนนะ
นิดเดียวเอง
ฮะ แต่วันนี้จะสั้นนิดหนึ่งครับ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ อันนี้ดัดเต้นเลย ดูจากข้างหลังครับสูงมาก
นู่นเล็กนิดเดียวหนู
ฮะไปอีก อู้ฉันทิ้งจะนับกรอยเออ
ถ้าจะเปียเลยหน่อย
เต็มแล้วครับ โอ้
อ่ะต่อละนางย่างนะ ย่างไงเฮ้
หัวจุกหัวจุก
ฮะ
ก่อนหัวจุก
งอแงแล้วนี่ ได้มัน ขี้บอยไว้ขี้บอยเบี้ยวขาวนี่ก็งอแงแล้วนี่
ก่อนหัวจุก
ไอ้ที่ตรงหน้าข้างเหรอ
อ๋อตอนนี้ก็กำลังรัดสเตย์อยู่ครับเดี๋ยวรอสักครู่
ตัวนี้ เออลูก นี่ไอ้จับเนี่ยจะเป็นแค่ต้องฟังนี่ นะ นะอ่ะล็อกนี่มัน เออ ครับผม
ตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกาแล้วครับโอ้มีพัดลมด้วยครับผมโอ้สุดจัด
โอ้เอาเลย
เริ่มกินให้นะ โอ้ นึกถึงวิเอียงโมกนี่เลย เตอากระบะเบียนะ อาก
ชอบเราจองหมูแค่ไหนหมูเขา อันนี้มัน
อืม
โล โล ลือด้วย ผมลือก็จน เด้เด้ เดินโต ที่ข้าพ่อมาคือแบบ ลอยลอยพอดี
ก็เปิดทางไหมครับนะเปิดประเดิมคนแรกเลย กับตัวแรงของทีมงานครับ เยอะจริงครับคันนี้ครับ ใส่จนรถดูเล็กเลยครับ ความยาวกระบะก็ สามเมตรห้าสิบนะครับคันนี้ กว้างเมตรเจ็ดห้า อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ โอ้โหอยู่เอียงครับ อ้าวหมด
ติดแล้วติดแล้ว
มันยุบนะครับดินยังเปียกอยู่ อ้าวอยู่ครับ ยัง เออ
นี่เธอ
คุณมีไหม เฮ้ยโยซาเล้งหมู
จมไปเลย
โอซัน เอาซาเล้งลาก่อน เอาติดอีกคันหนึ่งเด้า
เวอร์ เดี๋ยวโยรีโอบานเถอะ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาซาเล้งลาก อย่าเวอร์ดิ ฮะ เด้
เอ้รถไถเขาเยอะแบบนี้ไปดูก่อน
ฮะ
แกงจะที่บ่
ว้าวว้าว ดัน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  ดันดัน ไป ว้าว ว้าวว้าวว้าวแรงเหรอ ว้าวว้าว ว้าว โอ้สันสันสัน ว้าววันนี้ติดหนักสุดเลยวันนี้ว้าว ว้าว
คุณเจ้า
มิลตะกัง
ไทยเนี่ยก้อนรอยไปข้างข้างข้างอันนู้น
มิลิเนี่ยนี่
วิลลี่ วิลลี่เจอจ้องข้างเลย มันรับตัวอะไร
เจียงฟ้าของเหาะลัง
โยนึกอยู่นะตะลิงตัวตีกัน ได้ได้โย ตะลิงโหด
เท่นาย
ไอ้ยานไม่ได้จะรู้ ยังไม่กระตระขมุกขันทรงตัวออกได้ป่ะสัตว์เองกระตระ
โอ้
กูน่ะรู้เลยไม่ลึกหลัง
เรื่องเขาแกมาเรื่องเขาแกโบ๊ทมา
พวกน้องเขาอยู่หาเจ็ดโมจูมั้ง
โอ้
แกน้องเลย
เจน
หาเจ็ดเออ
เดี๋ยวไปเอาห้าเจ็ดมาครับ
แกน้อง
โอ้ไม่ถึงแกโบ๊ทบอรถโทรลอยใจอยู่บ้านเลย
เจนน้อย
เมนเลย
ปั๊บแม่กีมันเคยไหม เจนน้อย เจนน้อยด่วนเลย
จะกองครีมใจมุนเลย ได้ลื่นยัง
มาทำที่เนี้ยประตูเอ็งตามเอง
เดี๋ยวมาดูคันนี้ออกก่อนครับ เด็กซีบายพองบาน มาซีพองบานเลยยังหอบเตี้ยสันเลย
เดี๋ยวสักเลย
ถ้าหอบเตี้ยสัน
เทิร์นสินะเทิร์น
ฮะ
เดี๋ยวเลย
เรทอทานสอีนอนู
รับเทิร์น
เทิร์นไปเลย เยอะ โอ้โห
เด็กๆเลย
โอ้แรงแล้ว
ตึกเลย
เต้เต้ขนาดขนาดมือจอจันระนู่นตึงเลย
ตุ้มรู้ใช่ไหม รู้ยังมาดม ตรงนั้นใช่ใช่ใช่ลื่นมันแจ้งไง ยักษ์จะรู้จัก ลมมือนิ้วหนู
โอ้เก่งครูเหรอ ว่าไม่กรดลื่นเลย
แม่งเลยวะ
โอ้เด็กเนี่ย เด็ก
โอ้แรงกว่าไข่เออ
ถอยถอยถอยแล้วก็ตามุก พอพอพอ
โอ้แรงอยู่แรงเฮียบุ้ยแรงเหรอ โอ้แรงจริงครับคันนี้
โอ้ยยก
โอ้โห เออนะ โอ้ ตัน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  ฮะ
ยกตลอด
เดี๋ยวรุ่นมันจำเนอะแม่ง เด้น้องคีบรุ่นไงตันตัน เอ้า โอ้แรง แล้วครับ ว่าลื่นเหรอวะ
เอาโลนึงนั่นนี่
ไม่สโลนะลื่นเลย ออกรุยนิ้ว ไปแล้วครับ เอาครับเกียร์ลูกเดียวครับดูครับไปได้ครับ นี่ลิเด้หน่วยน้องลิเอ้ย อ้าว คันเขียวของเราติดแล้วครับ โอ้จันเกียร์มวยตอนนี้ เก็บพี่จะมัด
ยอมเออยอมเกี่ยวเลยมัน ไม่ไอ้เลยวะ
เรยมิงเกียร์มวย
เอายังเต้งเต้งเลย
อ๋อโทษสงัดปลาจ้ะ ไม่ได้โทษสงัดปลาจ้ะ จานหิงไม่ให้ไม่ให้ดันครับ โอ้ควันเขียวปึ๊ดเลยครับ เตะรอบจัดเหมือนกันนี่ ฮะ โอ้ เจอในเคลียนะหนู
มายืดมาเลยเออ
อย่างเลยคันครับผม ก็ จะมืดมืดหน่อยนะครับ โอ้ เอารถคีบไม่ดันแล้ว เจริญเลยกันเนี่ย แต่กี่ได้เจริญเลย
นั่งยี่เหรอวะ
เราไม่คลิกเลยเงี้ยมือนะ
อืม ตรงนี้เนาะจัดอันนี้มาเลยทมเหรอเดี๋ยวต้องรู้
แต่ใครมึง
หกนิ้วพังปากเราพังน้องกี่ดำดาวเลยเนาะ
ได้ลื่นเหรอรถน่ะ
ฮะ
ลื่นเหรอ
มากันเอามา
อ่ะโอเคครับ
ต้องไปนับเหรอ
มืดแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ